ทักทายยามสายค่ะ วันนี้เยอรมันก็มีแสงแดดในช่วงเช้านะคะ เกือบ 10 โมงเราก็ได้เวลามาขุดพริกที่เราปลูกไว้ในบ้านผัก แล้วก็โฮปบีหรือแปลงยกสูงนะคะ เขาก็จะเหลือแค่ 3 ต้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดเม็ดและกำลังมีดอก เราก็จะมาหากระถางเล็กๆนะคะ ที่เราเก็บไว้ในบ้านผักหรือกระถางดอกไม้ที่เราซื้อมาปลูก เราก็เก็บกระถางเปล่าไว้ค่ะ เพื่อจะขุดพริกที่เราปลูกไว้ เอาไว้ปลูกต่อปีหน้านั่นเองค่ะ ปีหน้ามาเราก็จะได้เปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็เอามาลงปลูกในกระถางใบใหญ่กว่าเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บรักษาเขาไว้ในบ้านหรือห้องใต้ดินนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็จะนำต้นเข้ามาบำรุงใหม่ค่ะ ส่วนต้นปาปริก้าหรือพริกหยวก เราก็จะไม่เก็บต้นเขาไว้นะคะ เราก็จะปล่อยต้นให้เขาตุยไปเลย เดี๋ยวปีหน้านะคะ เดือนกุมภาหรือเดือนมีนาเราก็จะมาเพาะเมล็ดเขาใหม่ค่ะ เราก็จะไปหาซื้อเมล็ดในช็อปมาทานนะคะ เลือกผลที่สมบูรณ์แล้วก็จะมาเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่ ส่วนพริกไทยนะคะ ค่อนข้างที่เจริญเติบโตช้า เราก็จะเก็บพันธุ์เขาไว้ค่ะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนดินแล้วก็บำรุงปุ๋ยให้ใหม่นะคะ ปีนี้อยากจะบอกว่าพริกไทยนะคะดกมาก แต่ว่าเขามีดอกมาช้ามากค่ะปีนี้ เพราะว่าอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆค่ะ คือไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ พริกก็เลยติดดอกช้านั่นเองค่ะ ส่วนมากพริกไทยนะคะ เราก็จะนำมาปลูกในกระถางถึงจะได้กินเม็ดนะคะ ถ้าปลูกลงดินนะคะ ต้นก็ไม่เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ก็เลยต้องปลูกในกระถาง แต่ถ้าเป็นพริกสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ เขาก็จะอยู่ได้กับอากาศเย็นหรือดินเย็นๆนั่นเอง ส่วนพริกไทยเราถ้าไม่ปลูกในกระถาง ก็ไม่มีผลผลิตให้ได้เก็บกินนั่นเองค่ะ เราก็จะตักดินที่อยู่ในโฮปมีดนะคะใส่นิดนึง เราก็จะขุดเอารากนะคะ แล้วก็จะตั้งกระถางเขาไว้ข้างนอกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ ในร่มนั่นเอง ให้ต้นเขาฟื้นตัวนะคะ ถ้าฟื้นตัวแล้วเดี๋ยวเราจะขนกระถางเล็กๆนี้ไปไว้ในห้องใต้ดินค่ะ พริกของเราปีนี้ก็ไม่แดงนะคะ เพราะว่าเม็ดของเขาดอกของเขามาช้าเกินค่ะ เราก็จะเก็บเม็ดเขียวๆไปเลยค่ะ ปล่อยไว้เขาก็จะไม่แดงแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะคะ บางต้นนะคะ โดนความเย็นหรือเกล็ดน้ำแข็งตอนกลางคืนค่ะ เผาไหม้ยอดนะคะ ไหม้หมด บางช่อก็กำลังมีดอกค่ะ เราก็รู้สึกว่าเสียดาย เราก็เลยต้องขุดเขาใส่กระถางเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็ทะนุถนอมไว้ค่ะ ให้เขารอดตุยจนเข้าปีหน้านะคะ เราก็จะนำมาปลูกใหม่อีกรอบค่ะ ก็จะได้มีพริกไว้ทานนะคะ เพราะพริกแต่ละปีก็เป็นพริกที่กระถางเก่าๆของปีที่แล้ว แต่เราก็นำมาตัดยอดและทำสาวให้ใหม่นั่นเองค่ะ